สบายดีครับพี่น้อง วันนี้พามาเลาะโคกเบิ่งเห็ดละโงกอีกค่ะพี่น้อง บ่ฮู้ว่ามันสิยังบ่บ่แม่นมันวายเบิดแล้วบ่มันออกหลายมือแล้ว มามื้อก่อนคือจังได้พวกแกงอยู่ว่าสิไปหาว่าสิมาหาเบิ่งอัน ไปปิ้ง ได้เครื่องกระตา มื้อนี้ว่าสิมาเบิ่งอีก มันออกหลายมือแล้วบ่แม่นมันวายเบิดแล้วบ่เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันค่ะพี่น้อง มาหาโคก น้อยตอนปลายหน้าคือเก่าเนี่ยแหละค่ะพี่น้อง โคกไงบ่ไปดอกไปเมื่อก่อนโอ้ยรถ พ่อปานเอาบุญค่ะพี่น้อง รถจอดเลี้ยงสายหลายอยู่ โคกไงลอยไหลพันไหลคนกับทั่วคือกัน โคกหน่อยๆบ่พอไหลหรอวะนี่โคกหน่อยอยู่ปลายหน้าเฮานี่ไม่ยิงมาหา ก็ได้พวกแกงก็เอาละค่ะพี่น้อง ไปเฮาไปรุ่นกันค่ะพี่น้องว่ามื้อนี้แม่หญิงจะได้ป่นได้แกงอีกบ่มื้อนี้ ไปเบิ่งกันค่ะ มาผู้เดียวคือเก่าค่ะพี่น้อง มาผู้เดียวคือเก่ามาหาเห็ด ดอนปลายหน้า บ่ขึ้นยากอีหยังดอกมันปลามันหก อันพอดำพอดีก็บ่เห็นมันดอกเห็ด หกคักหกแน่ คนกับเขาหาอยู่เรื่อยแต่ว่ามันหก เห็ดก็บ่แม่นหลายๆก็บ่เห็นเลยเนาะ หกกระดอกกระเดะ พอแล้วค่ะพี่น้อง ดอกแรกแหกหมาน แต่บ่มีหมูเลยดอกเดียวเธอเลยอยู่ หาอีกก้อนไหนมันพอปิ่งค่ะพี่น้อง พออีกแล้วค่ะพี่น้อง คุณนะ นี่ป้าหยาหกหกคุณ นี่นะคะพี่น้อง เห็ดดอกเดียวได้ที่ละดอก แต่ดีที่กลัวบ่ได้ ว่าแม่มันเถามันวายบนมันบ่เถาเลยครับพี่น้องดอกกำลังงามๆอยู่เลย ดอกกำลังงามๆตุ้มๆ ค่ะพี่น้อง ออกห่างๆหมองละดอก แต่ถือว่ายังออกพอได้เล่มอยู่ค่ะพี่น้อง แล้วมันก็บออกหลายคือเก่าแล้วมันก็ออกอยู่ ก็สิเด็กปิ้งอยู่แล้วว่าเฮามื้อนี้ก็ได้ มื้อนี้ผัดเทาแล้วค่ะพี่น้องหวานเพอเวอร์แล้ว พออีกดอกนึงค่ะพี่น้อง แต่ว่าหกเวอร์ว่างพี่น้องเบิ่งเนี่ย เบิ่งปลาเนี่ย โอ้เทละดอก ยังเหลือไข่มาอยู่ค่ะพี่น้อง ยังมีไข่เหลือให้เราเก็บอยู่ค่ะ โอ้มูนี่เทาแล้วค่ะพี่น้อง แต่ก็ยังเหลือให้เราเก็บอยู่สามดอกตัวมันนุ่มนี่ สองดอกนี่เทาแล้ว มาเมื่อกี้ก็แดดเปรี้ยงๆค่ะพี่น้อง วันนี้ฟ้ามืดตั้งเข้าว่าสิตกฝนก็ได้ เอาสิท่านใดเฮ็ดบ่นี่ หาเฮ็ดกำลัง หมานอยู่เนาะ พอเทละสองสามดอก เทละดอกสองดอกอยู่ ฟ้าก็แห้งไรค่ะพี่น้องบัดพ่อเฮ็ด นะกลุ่มนี้หาหกดอกมีแต่ดอกงามๆ มีแต่ดอกงามๆค่ะพี่น้อง กลุ่มนี้ได้สี่ดอกค่ะพี่น้อง เท่าเบิ่แล้วบานบางเครื่องเป็นเข่ง พี่น้องหมูนี่เกือบมาบ่ทัน เกือบเท่านี้จาก สี่หาหกดอกค่ะพี่น้อง สี่หกดอก กลับแล้วค่ะพี่น้อง ว่าได้กินได้แกงแล้วกลับแล้ว เฮ็ดเฮาก็ได้หลายเติบ แต่เฮ็ดละโงกขาวค่ะมื้อนี้พี่น้อง มีคือว่ามันสิว่ายไปแล้วมันก็ยังมีดอก ตูมอยู่ดอกบานน้ำเนี่ยหลายๆก็ได้พอกินพอแกงแล้วค่ะพี่น้อง ว่าฝนสิตกค่ะพี่น้องสุดท้ายมันก็บ่ตก จนมายิงหาเห็ดพ่อกินพุ่นละ ตอนแรกว่าสิบ่พอกินอยู่เห็นฟ้าห้องบึมบึม เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มอยู่ในป่าย่านลมย่าน ฝนเนาะค่ะพี่น้องได้ยินว่าฟ้าว สุดท้ายมันก็ บ่ตกก็เลยหาต่อจนพ่อกินเห็นเฮาก็ได้หลายเติบนี่ครับพี่น้อง ตอนแรกไม่ยิงว่าสิบ่พอหอดกินพุ่นละ ได้หลายเติบอยู่ ในซ้ำนี่ก็พอแล้วน้องครับพี่น้อง มาแบบฟ้าวๆ ไปเก็บขี้ยางก้อนมื้อเช้า เก็บขี้ยางแล้วก็ ว่าวันไหนคำบ่ายสองบ่ายสามมาเบิงมาเลาะเบิงเห็ด อยู่โคกดอนหัวหน้า โคกน้อยๆหกหกค่ะพี่น้อง เขาเหลือไว้ให้แม่หญิงซ้ำนี่ละ คนก็เที่ยวเขาเที่ยวออกอยู่หรอก แต่ว่ามันหกเขาบ่เห็น ได้ซ้ำนี่ก็พอแล้วพอแกงแล้ว กลับก่อนค่ะพี่น้อง คลิปนี้จบคลิปซ้ำนี่ค่ะพี่น้องพอกันไหมคลิปหน้าสวัสดีค่ะ